สวัสดีค่ะดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาแกล้งบักแสนสะท้านค่ะ มันนอนหลับอยู่ข้างในปลุกมันสามรอบแล้วมันบ่ทันได้ตื่นนะมันหวงโทรศัพท์แฮงก็เลยสิหาแนวแกล้งมันซื่อๆนี่โทรศัพท์เสื้อสิออกมาได้ต้องท่าให้มันหลับก่อน เลยสิให้น้องไผ่หนูเป็นคนโทรไปแกล้งมันว่าเป็นผู้สาวโทรมา โอเคป่ะมาที่ มึงสิแอบเดี่ยวเฮ็ดหยังไป <laughs> ตามมาค่ะ หลับอยู่ ไม่
อืม
ไม่
อืม
เบอร์แปลกผู้ใดโทรมาเนี่ย
เบอร์แปลกใครอีกละเหมยเป็นบ้าอะไร
กับผู้ใดล่ะรับโทรศัพท์เจ้าของ
แต่เขาคือบ่รับเสียง รับไว้นี่แหละ
เอามึงปิดเสียงให้หยังรับ
โอ้ยเบิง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 คนนอนอยู่แม่อยู่มากวนหน้ากวนหลังมัน
นอนกะละรับเปิดลำโพง ผู้ใด
ฮัลโหลครับ เมื่อคืนพี่ยังไม่ได้โทรเลยใครเนี่ย เมื่อคืนพี่ยังไม่ได้โทรเลย
เฮ้ย
พี่อยู่กับเมียโทรมาได้ไง
กูแกล้งมึงเลยนี่บักไม่มึงโทรหาผู้ใด เมื่อบักข้านี่บักข้านี่ กูแกล้งมึงเลย
แค่ยังเป็นบาทอยู่ด้วยนี่ห้วย
โทรหาผู้ใดมึงโทรหาผู้ใดฮะมึงโทรหาผู้ใดมึงโทรหาผู้ใดมึงมานี่เดี๋ยวนี้
โทรหาผู้ใด ท่านได้โทรอยู่ไหม
กูแค่คลิปแกล้งมึงซื่อๆเลยนี่
หืม เฮ็ดคลิปหยังเป็นบ้าอะไรมือโอ้คนนอนอยู่ไหม ห่วย คนนอนอยู่
มึงมานี่
มาหากวนหยังดูนี่
มึงมานี่ คนนอนอยู่หยัง
โอ้ยเบิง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 
มึงมานี่
ห่วย คนนอนอยู่แม่ เจ้าสิมากวนข่อยเฮ็ดหยังดูนี่
กวนนี่หยังกูแกล้งมึงเมื่อกี้นี่กูให้อีมาไปโทษอยู่วัดนั่น
โทรอยู่วัดใส่
โทษอยู่นั่นโทรมาหาเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้มึงก็ว่าคือยังมึงหูจักกันกับมึงยิ่ง
โอ้ย บ่รู้สิมารู้จักหยังดูนี่
มึงบอกมาดีๆ
เอาเจ้าเป็นบ้าอะไรเหมยคนนอนอยู่ห่วย
นอนมึงบอกมาดีๆ
เว้าหยัง
เบอร์มึงมีเบอร์แปลกโทรหาอยู่ 2-3 มื้อนี่
โอ้ยบ่มีดอกมีแต่เบอร์แฟดโทรมา
เบอร์แฟตอีกแล้วแฟตแฟตแฟตมึงแฟตตลอด
โอ้ยกูสิเอาจักบาทซะนะ
โอ้ยมาเก่งแต่มาเก่งแต่บักไม้ ป๊อดมันยึกใส่ข่อย มึงเปิดประตูเดี๋ยวนี้
มาแม่ ใส่ยังถอดสนุกเลย
เปิดประตู เปิดประตูมาเปิดประตูใส่กูดูมึงเปิดประตูเดี๋ยวนี้มึงมาเคลียร์กูก่อนมึงมาเคลียร์กับกูก่อนเปิด โอ้ปากคานี่ เปิดประตูประตูไม่อยู่ห่างเหรอ
ก็สร้างแล้ว
เปิดประตูไม่อยู่ห่างได้เหรอเปิด มึงออกมาเคลียร์กูก่อนกูเช็คโทรศัพท์มึงเป็นจริงเป็นจังอีดีบักคานี่
เช็ครถ
มีเบอร์แปลกโทรเขามันมีแต่บอกว่าเบอร์แฟตเบอร์แฟตนี่เปิดประตู อี ตัวหน้าตัวหลังเด้อ
ไอ้อีมัดโทรมาแกล้งเป็นบ้าอะไรคนนอนอยู่
มึงอย่าตัวหน้าตัวหลังเด้อมึงบอกดีๆ
เว้าดีๆหยัง
บอกมา
เว้าหยัง คนนอนอยู่เหมือนจะสั่งสถานการณ์ได้บ่
สั่งธนาคารหยังโทรศัพท์นี่มึงห่วงหวง มึงอันนี้หวงว่าอัดคลิปหรือว่าอัดคลิปหรือว่าหยังก็หวงหวงให้หวงขาด
เอาสิห่วงหยัง
กูไปบ่ได้เลยโทรศัพท์มึงเนี่ย
สิบายบ่ได้หยังเดี๋ยวนี้คนนอนยามมื้อคืนต้องเฮ็ดงาน
มึงสารภาพกับกูมา สารภาพกับกูมาดีๆ
สาภาพบ่ได้เว้ากับไผครับ
สารภาพมาดีๆไม่สารภาพมาดีๆสารภาพมาดีๆเว้ามา เว้ามา เว้า เว้า
ฮะ บ่รู้บ่รู้ แฟดแฟดแฟด
แฟต
แฟด
แฟต แฟต
แฟดเก่าเหรอ
แฟต เบอร์แฟตอีกแล้ว
แม่น
แฟตมารับของ
เออ
แฟตมารับของ
แม่น
เดี๋ยวนี้กูพามึงไปส่งของอยู่ข้างนอกแต่มึงลืมและติเขาบ่ได้มารับของคือตะกี้แล้วมึงลืมและติ
เออ อ่ะ
แล้วแฟตโทรมาได้ยังไง ฮะ
บ่รู้
แฟตโทรมาได้ยังไง
บ่ได้โทรหาไผอันนี้เจ้าแกล้งข่อยแม่นบ่
เออ
ป๊าดแต่กูเรียนอยู่
กูให้อีมัดแกล้งมึงอยู่ข้างนอกนี่
อืม แกล้งอย่างนั้นคนนอน
แกล้งคนนอนนี่แหละมันฟังนอนนี่มันได้หลักฐานดีเนี่ย บอกมาไม่บอกมา
บ่ได้เว้ากับไผอีหลี
บอกมา
พอล่ะค่อยเคลียร์กันไหมมันอยากอายเพิ่นอัดคลิปอยู่
เอาอีหลี อัดอยู่นี่ อยากอายคนเหมือนจึงมึงมีผู้สาวนี่มึงไม่อยากอายติ
อ๋อก็มีเจ้าเด้เป็นผู้สาว
กูอยู่โทรไลโทรหาแม่งว่าถูกเบอร์เลยกู
พอละพอละ จะใครคน
กูไล่โทรหาเบอร์ทุกเบอร์เลย
เอาไป พอละอุ้ย
อะ
นอนอยู่แหม หัวหน้ายังมาขึ้นก็เฮ็ดงาน
เบอร์แปลกโทรเข้าบักหลายนึงอ่ะ
ยังมาขึ้นก็เฮ็ดงาน
เออเบอร์แฟตก็เบอร์แฟตนั่นล่ะ
โทรออกก็มีแหม
อืม
ยังมือขึ้นเฮ็ดงาน เดี๋ยวนี้พักหลังๆมานี่ประมูลพามีแต่กูเป็นคนไล่
คนแพ็คของกันไผ
ไล่อยู่นี่ไล่เลยแต่ของไล่เลยแล้วมึงออกมาเลยข้างนอก
โอ้ยเถียงกันวาวากับกูอยู่ตลอดในคลิป
เถียงกันว่าใส่ ให้เล่นเถียงมึงก็แวบออกมาว่าไปกินอันก๋วยเตี๋ยวก็บอกมากันเด้อ ไปกินนั่นนี่ก็บอกมากันเด้อมึงว่ะ มึงสารภาพมา
แล้วก็ไปกับมันอีหลี
สายตาคือหลอกแหลกแค่ไหน ฮะ เอาดีๆ มีหยังสิบอกไหมบ่
บ่มี
ฮะ
บ่มี
หันไปบอกกับกล่องดู
บ่มี
ซุ่มไม่ไก่ดูมัด สายตามันหลอกแหลกบ่ มีหยังสิบอกวะ ฮะ สายตามันสื่อตรง
โอเคโอเคเจ้าแกล้งข่อยค่อยรู้แล้วเออแกล้งมันสำเร็จในที่หลังกัน
พาดกูแกล้งบ่สำเร็จ กูแกล้งจนว่าจนเผยปากนี่กูแกล้งบ่สำเร็จ เคลียร์กันนะกูจบคลิปนี้เคลียร์กันกับกูเลย
โอเค
สิ้นเดือนนี้เฮ้า สิ้นเดือนนี้นะคะ
อืม
สิมีข่าวสิ้นเดือนนี้ล่ะ
อืม
ข้าวหยังข้าวดีหรือบ่ดี
ข่าวว่ากูเลิกกับมันนี่ล่ะ มันเป็นข่าวดีดิ
อืม
มันบ่เศร้าจะสู้เดี๋ยวมึงเจอ มึงบอกว่าทันผู้ส้ม
เว้าหยังโอ้ยหันส้มๆเนี่ยนะ
มีดอกมันไปนำกูก็บ่มีผู้หญิงเที่ย
มันเป็นจั่งไหนมา
กูไปหาแต่ผู้ชายพุ่น
เบิ่งนั่งพับเพียบอยู่เพียง
เดี๋ยวเป็นกระเทยเลยผู้หายปะนี้
เอาแค่นี้แหละครับผมฝากติดตามบ๊ายบายฝากติดตามเบาแม่จะเปิดคลิปมา เร็ว
กูว่าท่านอยากบอกก็เปิดเลยกูอยากบอกแตะกับมึงตอนนี้
เออค่อยเว้ากันเคลียร์กันหลัง โคศก
มันขึ้นนางงามเถอะ
เซ่ ปอ
นอนแต่จากม่วงเลย
จะไว้ตั้งแต่คุณแล้ว บ่ายโมง บ่ายสองบ่ายสาม
แต่ไล่แล้วพู้นแหล้ว
นะครับฝากติดตาม
บอกเพิ่นไปเบิ่งประมูลพระนะ
ช่องแสนสถาน MyPK ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก
เปลี่ยนคำเว้าไวแต่ว่า
ติดตามเพจ แสนสถานพระใหม่พระแท้ด้วยนะครับจะมีการประมูลพระทุก
ติดตามช่อง YouTube ข่อยนำ
ครับผมก็ติดตามช่อง YouTube ดอกเหมย
บอกเพิ่นว่าม่วน
เอาก็ช่อง
ว่าไปเป็นคอยไหมว่าเป็นคอย
ก็ ฝากติดตามช่อง ฝากติดตามช่อง YouTube ดอกเหมยเพ็ญนภาด้วยนะคะ
คือดวง ฝากไว้นำกันแล้วกันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นหนูขออนุญาตเขียนกับมันก่อน
ครับผม เดี๋ยว
หนูจะแกล้งมันนี่หนูเจอแจ็คพอตเนี่ย
อย่าเฮ็ดมันมันสิบ่มีผู้ใดไปจ่ายค่าอ่างให้กู
เจ้าหนังสีโลกอ่างเหรอปะคามึงเอ้ย
คาราโอเกะก็ไปบ่ได้แล้วเด้
ฝากติดตามเพิ่นประมูลผ่านนะ
ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันค่ะเพจ
เพจนะ
แสนสถานผ้าไหมพระเครื่องนะ
แสน ประมูลช่วงประมาณกี่โมง
ประมูลช่วงประมาณ1 ทุ่ม
2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
2ทุ่ม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะยาวถึงตี 5 นะ
ทุกวันทุกวัน
ยาวถึงตี
ทุกวันนะครับ
5
ทุกวันนะครับ
กูมือนะฝากน้ำกันแล้วกันค่ะ
ครับ ก่อนจะปิดคลิปนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวอีกจังไรสิบอกไม่เฮ็ดเหรียญรุ่นหยัง รุ่นนี้เมียเดียว
ไม่กลัวเมีย โอเคนะครับผมขอซ้อมเงียบก่อนนะครับ
เรียน บัก
ว่าคลิป